สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้พี่สิริพานเพื่อนมา ทำ ผัดพริกแกงถั่ว แต่ไม่ใช้น้ำมันนะเพื่อนๆ พี่สิริจะใช้กะทิเนาะ เป็นกะทิกล่องแต่นี้ยังแช่แข็งอยู่เนาะ แล้วก็ผัดพริกแกงถั่วใส่หมู ใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสไลด์แล้วนะจ๊ะ นี่พริกแกง ก็ถั่วหั่นท่อนนะ ถั่วหั่นเป็นท่อนเนาะ ก็มีใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดหอมๆเลยค่ะ จากสวนเราเอง ไป เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะเพื่อน นะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่พี่สิริใช้ทำ แล้วก็จะปรุงรสด้วยอะไรก็ไปติดตามชมนะจ๊ะ มาจากเพื่อนๆ เริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่สิริก็ จะใช้กะทิ ใช้กะทิผัดเครื่องแกงเนาะ เครื่องแกงพี่สิริก็ใช้ประมาณ ประมาณเนี้ย สองช้อน สองช้อนโต๊ะ ช้อนแกง ผัดกับกะทิ ในระหว่างที่ผัดเครื่องแกงนะเพื่อนๆ เราต้อง ใช้ไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวให้ เอ่อกะทิกับพริกแกงแตกมันเนาะ นี้พี่สิริก็จะใส่ ใบมะกรูดขยำขยำ ขยำแล้วขยำลงไป นะ พี่สิริไม่หั่นนะคะ เพราะว่าใบมะกรูดพี่สิริชอบฉีกๆแบบนี้ มันจะได้หอมๆนะเพื่อน เพราะว่า หั่นมันสวยงามนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้กลิ่น แต่ใบมะกรูดที่สวนเราเองเนาะ หอมดี หอมมากๆ อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเครื่องแกงเราก็ เคี่ยวผัดหอมได้ที่แล้วเราก็ค่อยเอาหมูลงไปผัด ตอนนี้พริกเครื่องแกงก็ได้ที่แล้วนั้นเพื่อน เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะคะ ใส่ไปเลย พอเราใส่เนื้อหมูลงไปผัดนะ เราก็เปิดไฟแรงเลยนะเพื่อน เปิดไฟให้แรงๆ ก็จะผัด ให้เนื้อหมูสุก ในระหว่างที่ผัดเราก็จะใส่ น้ำปลานะ ใส่น้ำปลาลงไปสักหนึ่งช้อน เพื่อให้ หมูเราจะ มีรสชาติ อร่อยขึ้นนะคะ ตอนนี้หมูเราก็สุก สุกได้ที่พอประมาณ เราก็ จะเติมน้ำกะทิลงไปอีกหน่อย นะคะ ก็ผัด เราก็จะเติม อันนี้คืออร่อยแล้วเพื่อนๆ ถ้าฉุนแล้วใช่ไหม เราก็ใส่ถั่วไปเลยค่ะ พี่สิริจะเติม น้ำสุกนะ เติมน้ำสุก สักนิดหนึ่งนะ ว่ากะทิกล่องเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นนะเพื่อนๆ ความเข้มข้นมาก เราก็จะ แบบว่า ใช้ เป็นน้ำขลุกขลิกนะ เหมือนแกงคั่วประมาณนี้เนาะเนี่ย ก็ประมาณนี้เราก็จะปรุงรส ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสเราก็จะ ใส่น้ำตาล พอหวานปลาแรมปลาแรมเนาะ นิดหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสเราก็ใส่หนึ่งช้อน ตามด้วยเกลือ นะ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อน อ่ะ ประมาณนี้ เราก็ชิมรสเลย อืม อร่อยแล้วเพื่อนๆ อร่อยแล้ว พี่สิริก็จะเพิ่มใบมะกรูด โรยโรยโรยลงไป อ่ะ อันนี้ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สำหรับหมูผัดพริกแกงใส่ถั่วของพี่สิรินะคะ พร้อมเสิร์ฟ ใครหิวก็แวะมาเด้อ มาเด้อค่ะ ใครหิวแวะมาเลยนะจ๊ะ คุณนะ สิริก็จะชิมให้เพื่อนแบบว่ายั่วๆเลย ปิดไฟก่อนนะ นี่ ชิม ดูกะทิแตกมันสวยมาก อืม อร่อย เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ อร่อยมาก ใครที่เข้ามารับชมแล้วเพื่อนๆ ถ้าชอบเมนูนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆกับครัวพี่ศิรินะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า โอ้ย เอาข้าวร้อนๆมาเลยนะคะเพื่อนๆ มาแซ่บๆยั่วๆน้ำกันเด้อ ไปแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า